ดีค่ะ วันนี้พามากินตำปูม้านี่ ตัวบักใหญ่ ส่วนมากหนูจะไม่กินเด้อตำปูม้าเพราะว่ามันกินยาก นี่ สดๆเลย มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน อื้อหือเนื้อใสๆ อื้อหือ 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 สดน้ำปลาแดก อื้อหือ กินปลาแดก อืม อื้อหือ แซ่บ แซ่บเป็นตัวบักหยัง เนื้อใสๆ หืม กินน้ำปลาแดก อากาศดีเหมือนเดิมค่ะ ตัวใหญ่ๆเลย อื้อหือ นี่ ดูดเอารส จำน้ำ สดน้ำ อื้อหือ ใส่สตอแซ่บ ปูจุ่มน้ำ นี่ โอ้ อืม มันกินยากอีหลีจ้ะเมนูเนี่ย เจ้าเอาปูมามาตำ เราต้องเอาตัวแม่หรือตัวผู้มาตำ อืม จักเลือกแบบใด แบบใดแซ่บ อืม รู้แต่ว่าเนื้อไหนสด ตัวใดสดก็เอาตัวนั้น